หลับตาเจริญสมาธิภาวนากันนะจ๊ะ หลับตาเบาๆ พอสบายสบาย เอาใจหยุดนิ่งๆ ไปที่ศูนย์กลางกาย ฐานที่7 จำง่ายๆไว้ในกลางท้องของเรานะ ตรงไหนก็ได้ในกลางท้อง โดยเราก็นึกว่า ตรงนั้นแหละคือฐานที่7 อย่าไปกังวลกับฐานที่7มากเกินไป แต่ต้องให้รู้จักเอาไว้ ว่ามันอยู่ตรงไหน แต่ในแง่ของการปฏิบัติจริงๆการหลับตาสบาย หยุดใจไว้ในกลางกาย นิ่งนิ่งเฉยเฉย จะนึกเป็นภาพองค์พระหรือดวงแก้ว ก็ได้ หรือวางใจนิ่งนิ่ง นิ่งกลางท้องแล้วก็ผ่อนคลาย กล้ามเนื้อทุกส่วนของร่างกายเราไป ตรงนี้ต้อง ฝึกกันให้ได้ ฝึกไปทุกวันเลย อย่าให้ขาด ในความสม่ำเสมอที่ว่าเอาไว้นี่แหละสำคัญ จะทำให้เราค่อยๆเรียนรู้ วิธีการที่ถูกต้อง มันจะค่อยๆปรับไป ใจเราก็จะถูกบ่มอินทรีย์ให้มัน แก่รอบขึ้น แก่กล้าขึ้นไปเรื่อยๆ คือใจจะค่อยๆคุ้น กับศูนย์กลางกายกับกลางท้องมากขึ้น จะค่อยๆคุ้นไป แล้วก็อยู่กับเนื้อกับตัวเราได้ มากขึ้นกว่าเดิมนานขึ้น เราก็ต้องฝึกไปเรื่อยๆ ใหม่ๆมันก็ ไม่คุ้นเคย ไม่คุ้นกับการนึกอย่างนี้ในกลางท้อง แต่พอทำบ่อยๆเข้ามันก็จะค่อยๆง่ายขึ้นชำนาญขึ้น ชำนาญขึ้นไปเรื่อยๆ แต่ต้องจับหลักให้ได้ว่า หยุดนะ เป็นตัวสำเร็จ หยุดกับนิ่ง เป็นตัวสำเร็จเป็นสิ่งสำคัญที่สุด เราต้องการตรงนี้ หยุดกับนิ่งเฉยๆ ไม่ว่าจะมืดหรือสว่างก็ตาม หมายความว่า เวลาเราหลับตาไปแล้วมันมืดอย่างนี้ เราก็อย่าไปทุกข์ใจ อย่าไปรำคาญว่าทำไมมันมืดอย่างนี้ หรืออย่าไปกังวลกลัวว่าเรานั่งแล้วมันจะไม่สว่าง แล้วก็จะคิดเลยเถิดว่า ชาตินี้เราคงไม่ได้มั้ง นั่นมันไม่นิ่งแล้ว ถ้านิ่งเนี่ยมันจะไม่มีความคิด มันจะปลอดความคิด เพราะฉะนั้นมืดเราก็ต้องถือว่าเวลาหลับตาแล้ว ความมืดคือสหายหรือเกลอของเรา เป็นมิตร ของเรา เหมือนเรานั่งอยู่กลางความมืด ในกลางแจ้งในวันเดือนมืด เมื่อเราคุ้นกับความมืดเดี๋ยวเราจะเห็นดวงดาวบนท้องฟ้า ปรากฏเกิดขึ้น ณ ทำลักษณะอย่างนั้น นิ่งๆ ไม่ว่ามืดหรือสว่าง ทีนี้พอเรานิ่งหนักเข้า พอถูกส่วน ทำถูกวิธีเข้า มันก็สว่างขึ้น พอสว่างขึ้นก็อย่าไปตื่นเต้นกับมัน อย่าไปตกใจ อย่าไปตื่นเต้น อย่าไปดีใจ จนเกินไปงั้นนะ พอตกใจตื่นเต้นดีใจเกินไป เดี๋ยวมันก็มา มืดอีกแล้วมาหลีสลัวไป เพราะฉะนั้นจะมืดหรือสว่าง ก็ตาม เราก็ต้องหยุดนิ่งเฉยๆ ต้องเข้าใจตรงนี้ให้ดีนะลูกนะ ถ้าไม่เข้าใจตรงนี้เดี๋ยวทำไม่ถูกวิธี ถ้ามืดแล้วเรากลุ้ม มันก็ยิ่งมืด ยิ่งมืดหนักเข้าไปอีก เดี๋ยวก็จะยิ่งเบื่อ ถ้าสว่างแล้วไปตื่นเต้นดีใจ อ้าวกลับมามืดอีก เดี๋ยวเราก็จะเสียดาย ถ้าเสียดายมันก็จะโหยหา อยากได้ความสว่างหวนคืนมา ยิ่งอยากก็ยิ่งยาก อยากเพิ่มไปเรื่อยๆ ในสุดก็เบื่ออีกแหละ เพราะฉะนั้นตรงนี้อย่าฟังผ่าน จะมืด หรือสว่างก็ตาม เรามีหน้าที่คือหยุดกับนิ่งอย่างเดียว เหมือนคนมี อารมณ์เดียว หรือไร้อารมณ์ นิ่งๆ ทีนี้พอนิ่งไปนานๆเข้า บางคนก็ ภาพมันไม่เกิด แต่รู้สึกสบายคือตัวมันโล่ง ตัวโล่งโปร่งเบาสบาย ไม่ฟุ้ง ความคิดอื่นไม่มาเข้าแทรกเลย ที่เป็นความคิดหยาบๆ แต่ภาพมันไม่เกิด พอเราเลิกนั่งไปฟังเพื่อน วงบุญของเรา เพื่อนนักเรียนด้วยกัน เขาไล่ฟังเขาว่าเขาเห็นภาพ พอเราฟังเราก็กลุ้ม ว่าเอ๊ะเรานั่งก็ไม่ได้ฟุ้งเลย แถมสบายด้วย ตัวโล่งโปร่งเบาสบาย แต่ไม่เห็น พอไม่เห็นมันก็จะมีความคิดว่าเอ๊ะนิ่งอย่างนี้ทำไมมันไม่เห็น มันน่าจะเห็น แต่มันไม่เห็น เห็นไหมจ๊ะ พอใจมันไปคิดอย่างนี้มันก็ถอยมาหยาบอีก มันก็มานับหนึ่งใหม่อีก เพราะฉะนั้นเนี่ย แม้ไม่เห็นภาพ แต่ไม่ฟุ้ง หยาบ เราก็ไม่ควรฟุ้งละเอียด ก็คือก็ต้องทำหยุดกันนิ่งเฉยๆ ที่พอเราทำหยุดนิ่งเฉยๆไประดับหนึ่งเข้า ความสว่างเกิด ภาพเกิด โอ้ ภาพเป็นดวงเกิดทีเดียว เป็นองค์พระมั่งดวงมั่ง ก็ปลื้มเลย ตื่นเต้น ดีใจ พอดีใจหายไปอีกแล้ว หายไปอีกแล้ว พอหายไปอีกก็เสียดาย นั่งครั้งต่อไปก็อยากจะเห็นเหมือนเดิม แต่ว่าความอยากที่จะเห็นนั้นมันเดินหน้า ภาวนามันตามหลัง มันก็ไปไม่ถึงจุดนั้นสักที มันก็ไม่เห็นภาพอีก ไม่เห็นดวง ไม่เห็นองค์พระ เพราะนั้นจึงให้ทำเฉยๆ แม้เห็นภาพก็ต้องเฉยๆ ทีนี้พอเห็นภาพไปในระดับหนึ่ง เห็นบ่อยเข้า เพราะเราเฉยบ่อยเข้า แต่ว่ามันเป็นความเฉยที่ยังไม่สมบูรณ์ 100% มันเฉยในระดับสมบูรณ์ 98% ก็ไม่มีภาพอะไรใหม่ให้ดู มีแต่ดวงเดิม องค์พระเดิม ที่ไม่มีการเปลี่ยนแปลง พอเราเลิกนั่งแล้วก็มาฟังเพื่อน นักเรียนพูด ว่าโอ้องค์พระ ขยายมีผุดผ่านมาเยอะแยะ เอ๊ะทำไมเราไม่เห็นอย่างนั้นมั่งเห็นแต่องค์พระเฉยๆดวงเฉยๆมันก็พยายามเร่งเลย แหวกแหวกดันดันจะเข้ากลาง ดวงจะเข้ากลางองค์พระ ยิ่งแหวก ยิ่งแหวกก็ยิ่ง แวบหายไปเลย ยิ่งดัน จะเข้ากลาง ยิ่งเด้งออกมาอีก เพราะฉะนั้นถึงบอกว่าให้ดูเฉยๆ ให้ดูหยุดกันนิ่งเฉยๆ พอเรานิ่งถูกส่วนอัคนิมากันใหญ่มาเยอะแยะ พอมาเยอะแยะเอาความสงสัยมาอีกแล้ว แล้วว่าไปได้ยินเพื่อนนักเรียนด้วยกัน นั่งมา10 ปีแล้วก็ไม่เห็น แต่เราทำไมเราเห็นขนาดนี้เนี่ย สงสัยเราจะคิดไปเองมั้ง ถึงได้เห็นง่ายอย่างนี้ คือง่ายจนสงสัย อย่างนี้ก็มีอีกเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยถึงให้ดูเฉยๆสงสัยว่าคิดไปเองหรือว่ามันไม่ใช่เพราะว่าธรรมะ ลึกซึ้งมันต้องยากๆเชื่อมั่นอย่างนั้น ลึกซึ้งต้องเข้าถึงยาก แต่ความจริงมันไม่เป็นอย่างนั้นถ้าทำถูกวิธี แม้ลึกซึ้งก็เข้าถึงง่าย ดังนั้นเนี่ย จึงบอกว่า จะเห็นหรือไม่เห็นก็ตาม ให้ หยุดกันนิ่งเฉยๆ อย่างนี้เรื่อยไป แล้วก็มีคำของพระเดชพระคุณหลวงปู่มารองรับอีก ท่านบอกว่า หยุดอย่างเดียวตั้งแต่เบื้องต้นจนกระทั่งเป็นพระอรหันต์ ก็แปลว่าก็ไม่ต้องทำอะไรที่นอกเหนือจากหยุด จะไปบีบไปเค้นจะไป กำกับมันหรือว่าจะไป แหวกไปดันไปลุ้นไปเร่งไปเพ่งไปจ้อง อะไรมันไม่ได้ทั้งนั้น ก็มันผิดหลักวิชา หลักวิชาพระเดชพระคุณหนึ่งบอกอยู่แล้ว หยุดเป็นตัวสำเร็จ ตั้งแต่เบื้องต้นจนกระทั่งเป็นพระอรหันต์ ง่ายขนาดนี้แล้วไม่เห็นจะต้องไปค้นอะไรอีก แค่คว้าตามที่พระเดชพระคุณหลวงปู่บอก ก็จะเข้าถึงกัน คือทำเรื่อง ง่ายมันเป็นเรื่องยาก ทำเรื่องเล็กให้มันเป็นเรื่องใหญ่ ความจริงมันไม่มีความจำเป็นจะต้องไปเอาอะไรมาลกลุงลัง แค่หยุดนิ่งเฉยๆสบายๆเดี๋ยวเราก็จะเห็นเป็นขั้นเป็นตอนกันไป เรื่อยๆฝึกอย่างนี้ไป ทีนี้พอบางคนก็ทำไปได้ในระดับหนึ่ง จริงๆแล้วจิตมันยังหยุดไม่สมบูรณ์ 100% มันหยุด ระดับหนึ่งเนี่ย ก็ เห็นภาพอะไรต่างๆเยอะแยะ ดูแล้วคล้ายๆกับ18กาย คล้ายๆ18กาย มีตรงนี้ ซึ่งมันละเอียดอ่อน ได้ยินได้ฟังเรื่องนรกสวรรค์ ก็ อยากจะไปเรียนรู้บ้าง แต่เรียนรู้ด้วยตัวเอง เพราะเข้าใจว่าในระดับนี้เนี่ยไปเรียนรู้ได้ ซึ่งความจริงมันยังไม่ใช่ แม้หยุดได้ 100% แล้วยังต้องหยุดในหยุดไม่ซ้ำที่เข้าไปอีก คือจาก 100% เป็น 1000% เป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านเปอร์เซ็นต์ มันยังมีสิ่งที่จะต้องศึกษากันอีกเยอะ ดังนั้นเรื่องนั้นเอาไว้ก่อน ในระดับที่เราจะไปศึกษาเรื่องกฎแห่งกรรม เอาว่าทำตรงนี้ให้มันคล่องซะก่อน ให้มันชัดเจนแจ่มแจ้ง ให้มันแจ่มจริงๆเลย แล้วเราก็จะค่อยๆหายสงสัยไป ทีละเล็กทีละน้อย บารมีก็จะถูกบ่มไปเรื่อยๆ ญาณก็ถูกบ่มไปเรื่อยๆ บ่มญาณบ่มบารมี เติมความบริสุทธิ์ไปเรื่อยๆ มันต้องถึง จุดจุดหนึ่งนั่นแหละถึงจะไปศึกษา วิชชาธรรมกายได้ แต่ต้องทำไปเป็นขั้นเป็นตอนมันไป ตาม แบบฝึกหัดหรือบทเรียนที่ให้เอาไว้นะค่อยๆไป เรื่อยๆ เดี๋ยวเราก็ จะทำได้ เพราะฉะนั้นตอนนี้เราถึงขั้นไหนแล้วก็หยุดไปเรื่อยนิ่งไปเรื่อย มีอะไรให้ดูแล้วก็ดูไป ดูไปอย่างสบายๆ ไม่ต้องไปคิดอะไรทั้งสิ้น เพราะวิชาของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น ความรู้ต้องคู่กับความสุข คือต้องมีความสุข มีสบาย มีความบริสุทธิ์ ความรู้ก็ค่อยๆรู้ไปเรื่อย ทีละเล็กทีละน้อยก็ทั้งเพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้น เปลี่ยนไปตามลำดับ อย่างนี้แหละ เพราะฉะนั้นให้ตั้งใจฝึกกัน เพราะมันเป็นกิจที่แท้จริง งานที่แท้จริงของเรา ที่เราได้มาเกิดเป็นมนุษย์ และก็เป็นทางมาแห่งบุญของเราซะด้วย เป็นมหคตกุศล เป็นบุญของเรา บุญใหญ่ด้วย ไม่ใช่บุญเล็กๆ เพราะว่าเป็นบุญที่จะทำให้เราหลุดพ้นจากกิเลสอาสวะ บรรลุมรรคผลนิพพาน ไม่ใช่เป็นบุญแค่กามาวจร อยู่ในกามภพ เป็นบุญที่สูงขึ้น แล้วก็ที่สำคัญเราเกิดมาเนี่ย ถึงแม้ว่ายังไม่รู้ว่า นิพพานเป็นเป้าหมาย แต่เราก็อยากจะได้ความสุข อยากมีชีวิตอย่างเป็นสุข นั่งเป็นสุข ยืนเป็นสุข เดินเป็นสุข นอนเป็นสุข จะอยู่แห่งหนตำบลในก็เป็นสุข หลับเป็นสุข ตื่นเป็นสุข ความสุขคือยอดปรารถนาของเรา ทีนี้จะเข้าถึงความสุข อย่างนี้ได้แล้วก็ มันต้องหยุดกันนิ่ง อีกนั่นแหละ นัตถิสันติปรังสุขขัง สุขอื่นมันนอกจากใจหยุดใจนิ่งเนี่ย ไม่มี ไม่ว่าสุขจากการแสวงหาทรัพย์ มีทรัพย์ ได้ใช้จ่ายทรัพย์ ไม่มีหนี้ ประกอบการงานไม่มีโทษ มันก็เป็นสุขแบบโลกโลก จะไปดริ้งไปดื่ม ไปดูดไปดูอะไรกันแล้วแต่ ไปฟังไปเที่ยว มันก็ สุขน้อยแต่ทุกข์มันมาก คือมันสุขไม่จริงแล้วก็แคบ ไม่ค่อยกว้าง มันมักจะมีความหายนะครอบงำเราอยู่ในตัว แต่ถ้าหยุดกันนิ่งนี่ไม่ต้องเสียเงินเสียทองหรือทำอะไรเลย แต่เป็นสุขที่ เป็นอิสระกว้าง ขยาย เบาเนื้อเบาตัว กายเบาใจเบาสบาย มันเกลี้ยงเกลา เพราะฉะนั้นหยุดนี่ก็ เป็นทางมาแห่งความสุข นอกจากเป็นทางมาแห่งบุญ และเป็นทางไปสู่อายตนะนิพพานนะ จึงเป็นสิ่งที่เราจะต้องทำให้มันสม่ำเสมอ และบุญนอกจากเกิดขึ้นกับตัวของเราแล้ว ยังพลอยไปถึงพ่อแม่ บรรพบุรุษบุพการีหมู่ญาติของเรา ทั้งมีชีวิตอยู่หรือละโลกไปแล้ว โดยเฉพาะละโลกไปแล้วเนี่ย มันทำบุญอะไรไม่ได้ ก็ต้องหวังได้บุญจาก ผู้ที่ยังมีชีวิตอยู่ ที่ทำและอุทิศไปให้ หยุดนี่แหละ เป็นทางมาแห่งบุญทางหนึ่ง นอกเหนือจากทาน บารมีกับศีลบารมี ที่จะทำให้ บรรพบุรุษบุพการีหมู่ญาติดังกล่าว มีส่วนแห่งบุญนี้ เราก็ จะระลึกนึกถึงบุญที่เราได้ทำ อธิษฐานจิต เป็นผังสำเร็จของเรา และอุทิศส่วนบุญกุศลไปยังบรรพบุรุษ บุพการี ญาติสนิทมิตรสหายสัมพันธชนที่ละโลกไปแล้ว จะไปอยู่ในภพภูมิใดก็ตาม ให้บุญนี้ไปถึงท่านเหล่านั้น ภูมิไหนที่โดยกำลังของเรามันไปไม่ถึง ก็ต้อง กราบอาราธนามหาปูชนียาจารย์ทุกท่าน นำบุญไปให้โดยวิธีการพิเศษ เอาไปให้ ทุกข์มากก็จะได้ทุกข์น้อย ทุกข์น้อยก็จะได้พ้นทุกข์ สุขน้อยก็จะได้สุขมาก สุขมากก็มากเพิ่มขึ้นไป เรื่อยๆ และใครจะเป็นคู่กรรมคู่เวรของเรา ที่เราเคยไปเบียดเบียนเขา พลาดพลั้งล่วงเกินเขา ด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจ ในยามที่อกุศลก็สิงจิต มันเข้าไปสร้างกรรมแล้วมันก็มีวิบาก ผูกเวรกันมา หรือเป็นวิบากกรรมของเรามา เราก็จะได้เอาบุญนี้นะอุทิศไปให้ ให้กรรมนั้นเป็นอโหสิกรรมไป ไม่ต้องจองเวรไม่ต้องผูกเวรกัน แล้วก็ แบ่งบุญแบ่งปันไปให้สรรพสัตว์ทั้งหลาย ทุกชาติทุกภาษาทุกศาสนาทุกเผ่าพันธุ์ ให้เขาอยู่เย็นเป็นสุขเลิกเบียดเบียนกัน ให้มีดวงตาเห็นธรรม ให้พ้นจากความทุกข์ทรมาน ทุกข์มากมาทุกข์น้อยทุกข์น้อยให้มาพ้นทุกข์ สุขน้อยก็ให้มาสุขมาก สุขมากแล้วก็ให้มากเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นตอนนี้ ให้ลูกทุกคนเอาใจหยุดนิ่งๆ อย่างสบายเบาๆ ให้สบายสบายนิ่งๆ นุ่มๆละมุนละไม มีสติกับสบายให้สม่ำเสมอ ไปเรื่อยๆ สติสบายสม่ำเสมอ ใจเราจะได้ใสๆ เนื่องจากเป้าหมายของเราจะไปสู่ที่สุดแห่งธรรมกัน มันยังยาวไกล การจะเดินทางไปโดยปราศจาก บุญกุศลจะทำให้การสร้างบารมีลำบาก เราจะต้องมีความพร้อมกว่าชาตินี้ หรือชาติไหนๆในหลายๆชาติที่ผ่านมา ต้องสมบูรณ์ทั้งรูปสมบัติทรัพย์สมบัติ คุณสมบัติลาภยศสรรเสริญสุขมรรคผลนิพพานวิชชาธรรมกาย เกิดมาก็ให้ระลึกชาติได้ เห็นธรรมะตั้งแต่ยังเยาว์วัย สร้างบารมีความดีกันตั้งแต่เกิดเลย ไปทุกอนุวินาที จนกระทั่งหมดอายุขัยกันไปทุกชาติ กว่าจะถึงจุดหมายปลายทางอย่างนั้นแหละ ต้องหมั่นสั่งสมบุญกันอย่างนี้ แล้วก็ใจนิ่งนิ่ง นุ่มนุ่มสบายสบาย วางเบาๆ ต้องวางอย่างสบายสบาย ใจใสใส พอมันเข้าถึงข้างในแล้วเนี่ยถึงพระรัตนตรัยในตัวแล้วเนี่ย นิสัยอยากเด่นอยากดังอะไรมันก็จะ หมดไปเรื่อยๆ เหลือแต่อยากดีอย่างเดียว อยากได้บุญเยอะๆ ไม่ได้ยินดียินร้ายในโลกธรรมต่างๆ อยากจะมุ่งไปสู่ภายใน ศึกษาความรู้ภายใน ไปเรื่อยๆอยากมีความรู้เพิ่ม อยากได้ความดีเพิ่ม อยากได้ความบริสุทธิ์เพิ่ม อยากได้บุญเพิ่มกันไปเรื่อยๆอย่างอื่นมันก็เฉยๆลงไปเรื่อยๆและนี่คือข้อสังเกตตัวของเรา มันจะดีไปเรื่อยๆใสไป อยากศึกษา วิชาสามเป็นอย่างไร วิชาแปดอะไรต่างๆพวกนั้น โดยที่สุดวิชา ทำอาสวะให้สิ้นเนี่ย อาสวะมันคือเครื่องหมักดองใจเรา ความโลภความโกรธความหลงเป็นอย่างไร มันทำให้เราอยากจะรู้ว่าทำไม มันถึงมีฤทธิ์มาก บังคับข้ามชาติได้นะ และก็นับชาติไม่ถ้วนเลย ลักษณะมันเป็นอย่างไร มันเข้ามาอย่างไรเนี่ย มาหุ้มมาเคลือบมาเอิบอาบ ซึมซาบปนเป็นสวมซ้อนลอยไส้ ถ้าทำเป็นจำกิโลของเราอย่างไงเราก็อยากจะรู้กันไป เราก็อยากจะรู้ว่า ใครล่ะเป็นคน ผลิต อาสวะกิเลสเหล่านี้มาหมักดอง แช่อิ่มไปเนี่ย ใครมีวัตถุประสงค์อย่างไร ทำไมต้องเป็นเรา หรือชาวโลก หรือสรรพสัตว์ทั้งหลาย มันก็มีสิ่งน่าจะเรียนรู้ไปเรื่อยๆและใครนั้นนะเขาอยู่ที่ไหน ที่อยู่ของเขามันเป็นอย่างไร ทำไมต้องคิดอย่างนี้นะ มันก็จะค่อยๆศึกษาเรียนรู้กันไปสาวกันไป มันก็มีรสมีชาติในการศึกษาก็เรียกว่ารสแห่งธรรม มีรสมีชาติ อร่อย สนุกสนานเบิกบาน เราก็จะค่อยๆเข้าใจไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเป็นความเข้าใจที่ เมื่อหันมามองชาวโลกแล้วมันจะแตกต่างกัน ชาวโลกเข้าใจอย่างเราเข้าใจกันไปอีกอย่างหนึ่ง ชาวโลกเข้าใจยังไงเขาก็แสวงหาอย่างนั้น เราเข้าใจอย่างไรเราก็จะแสวงหาไปอีกอย่างหนึ่ง แม้ก็จะค่อยๆสาวไปเรื่อยๆศึกษาไปด้วยหยุดกับนิ่งนี่แหละ เพราะฉะนั้นหยุดกับนิ่งนี่สำคัญ หยุดให้ได้นะลูกนะ หยุดนิ่งๆกัน สัพเพพุทธาพลปตาปัจเจกานัญจยังพลัง อรหันตานัญจเตเชนรักขังพันธามิสัพพโส เตทลัทธาสุขิตาวิลุณหาพุทธศาสเน โรคาสุขิตาโหทะสหสัพเพหิยาติภิ สัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะ สัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสธีภวันตุเต
สาธุ